สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ หลังจากที่ ตอนนี้ กำลังจะเดินทางไปที่งานต่อนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าศูนย์
ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะฮะ ออกเดินทางมาแล้วแหละ นะครับ ขอบคุณ เจ้านายใจดีเนาะ เจ้าของโรงแรม เขาใหญ่คีรีธารทิพย์รีสอร์ทนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ ได้นำ ช้างเอ้ได้นำบอยซัง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าศูนย์
กับ เต็งหนึ่งเนาะมาเป็นพิธีกรในงานนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกฝ่ายเลยนะครับ ฝ่ายผู้บริหารนะครับ แล้วก็พนักงานทุกคนเลยนะครับ ก็ เป็นกันเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นะ พอดี จะวิ่งไปเส้น ฉะเชิงเทรานะครับ วังน้ำเขียวอะไรประมาณนี้แหละทุกคน แต่ถ้าไป เส้นทางมิตรภาพปากช่องอะรถมันเขาบอกรถมันติดนะครับ รถเยอะ เพราะว่าทุกคนก็จะเริ่มกลับบ้านแล้วเนาะ แต่ว่าความจริงก็น่าจะ วันนี้วันที่วันวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่หนึ่งก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อ๋อวันที่หนึ่ง นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ จริงไม่ จริงๆก็ยังไม่ไม่ไม่ถึงไอ้นี่หรอกนะครับ ยังไม่ถึงวันที่จะจะเปิดทำงานนะ เพราะว่าเพิ่งเป็นวันที่หนึ่ง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์เก้าศูนย์ อีก สิบเจ็ด กิโลเมตร
อ๋อนี่แล้วผมก็ ตอนนี้มันจะมีรถติดอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเข้ามาถนนหลัก นะครับ ถนนในนะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ แต่ก็ยังดีกว่าไปทางนู้นนะทุกคน <laughs> ไปทางนู้นรถติดด้วยแล้วก็ไกลอีก ทางนี้จะใกล้กว่านะครับ นี่ก็จะเป็นแบบถ้ารถเยอะก็ประมาณว่า เขาจอดซื้อ จอดซื้อของหรืออะไรเป็นแหล่งที่ แวะนะครับ นี่นะครับตามร้านค้าร้านอะไรต่างๆเนาะ ซื้อมันเหมือนอารมณ์คล้ายๆของฝากอะทุกคน อืม ป้าเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ไปอีก กันต่อนะครับ เดี๋ยว จะเก็บภาพบรรยากาศ ตามเส้นทางเส้นในนะครับ เส้นในที่จากเขาใหญ่ไป มันไปได้ไปได้ทางฉะเชิงเทรา นะครับ ปราจีนระยองอะไรประมาณนี้แหละทุกคน โอเคครับผม ตอนแรกว่าจะถ่ายไปอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ว่า พอดีเพิ่งมาเห็นนะครับ ว่ารถมันเยอะเพราะว่า เขามันมี แบบเหมือนเส้นผ่านซุ้มผ่านด่านของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็เลยรถจะเยอะนิดนึงเนาะตรงนี้แค่ ระยะแค่ ใกล้ๆนะตอนแรกเข้าใจว่าเออแต่มันก็มีของฝากด้วยแหละทุกคนก็คือ เออ มันก็จะเป็นถนนสวนเลนนะมันก็จะแคบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่า มันเป็น เส้นที่ วิ่งทะลุเส้นเขาใหญ่ นะก็เลยรถเยอะ เยอะแค่ช่วงนี้นึง ช่วงนี้นิดเดียวนะครับหลุดจากด่านไปแล้วก็คงจะปกติแล้ว ก็จะเป็นทางถนนทางแบบว่าเป็นเส้น เส้นภูเขาเส้นอะไรประมาณ คล้ายๆหล่มสัก พิษณุโลกอะไรแบบนี้นะ นี่เห็นไหมเขาจะมีด่าน นะครับ อืมโอเคเอาไว้แค่นี้นี่หลังจากผ่านเข้าผ่านด่านมาแล้วนะแต่คืออารมณ์คล้ายๆว่าเหมือนมันมี เขาเรียกอะไรมีซุ้มมีด่านที่ เอ่อ เก็บค่า ผ่านทางหรือค่าอะไรของในในอุทยานนี้อันนี้ก็ไม่ทราบนะแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เก็บตรงนั้นนะ แต่ว่าวันนี้เหมือนกับว่าคืออารมณ์คล้ายๆ เอ่อคือเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยแล้วก็เส้นทางนี้ก็จะ เอ่อเป็นเส้นทางที่เดิน เส้นทางไป ไปปราจีนได้ไป เส้นตะวันออกนะครับไปฉะเชิงเทรา อะไรต่างๆนี้นะครับประมาณนี้แหละนะ ก็ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ นะครับก็ บรรยากาศหรือว่าต่างๆก็จะเป็นประมาณภูเขา ถนน หนทางแบบเป็นเส้นทางภูเขาแบบนี้เนาะ ก็คือครั้งแรกที่ ที่ได้มาตรงนี้นะครับแต่ถนนก็จะคดเคี้ยวนิดนึงแต่ว่าสอบถามทาง เอ่อพี่เอกนะครับ เจ้าของรีสอร์ท เขาใหญ่คีรีธารทิพย์นั่นแหละก็เลยแกบอกว่าเป็นถนน ก็คดเคี้ยวไม่ ก็คือวิ่งได้ปกตินั่นแหละครับ ถนนก็ดีอยู่ นั่นแหละตอนนี้ก็ทะลุผ่านเขาใหญ่มาแล้วนะ ตามเส้นทางนะครับ รถเข้าออกก็มี เยอะนะครับ มันก็เป็นเทศกาลด้วยแหละวันนี้ ก็เทศกาลปีใหม่นะ แต่หลายๆคนก็ยังเอ่อยังเที่ยวอยู่นะครับ ก็มีขึ้นเขาลงห้วยประมาณนี้ทุกคน นี่ก็ลงเนิน อันนี้ก็จะเป็น ภาพการ เดินทางนะครับเก็บเก็บบรรยากาศ นะครับ บันทึกความทรงจำเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ สุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะครับขึ้นปีเข้าปีใหม่แล้วนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็ ก็ <coughs> ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับตลอดปีตลอดไปนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับทุกท่านเลยนะครับผม บรรยากาศแบบนี้ก็ชิวๆเนาะขับรถก็ ระยะทางก็ไม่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 เยอะเท่าไหร่นะครับ ร้อยกว่าโลนะครับร้อยเจ็ดสิบสี่โลแต่ว่าถ้าไปเส้นนู้นก็ สองร้อยยี่สิบ กิโลแต่ว่า เอ่อมันรถติดด้วยทางนู้นนะครับแต่ถ้าเป็นทางปกติ แต่วิ่งทางนู้นก็ อาจจะเร็วนะครับเพราะมันก็ไม่ได้ขึ้นเขาลงเขาเนาะ แต่ว่าเป็นเส้นแบบ อยู่ในอุทยานเขาใหญ่นะครับ ต้นไม้เห็นไหม ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวนะครับบรรยากาศ อากาศก็ดีหน่อย ก็อารมณ์คล้ายๆวิ่งแถว เอ่ออย่างที่ผมบอกอะอะไรนะเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับ หล่มสักอะไรเขาค้ออะไรประมาณนั้นนะทุกคน ก็ดูจากภาพไปเนี่ย แต่ว่านึกถึงสมัยแต่ว่าจะถ้ามองอีกอีกอีก มุมหนึ่งก็คือถนนเส้นนี้คล้ายๆไอ้ แม่สอดหรืออะไรเงี้ยทุกคน อืม อารมณ์คล้ายๆแม่สอดอ่ะ <laughs> จังหวัดตากอะไรแบบขึ้นขึ้นไปบน เขาบนเนินอะไรเงี้ย แต่ น้ำมันต้องพร้อมนะทุกคน นะครับต้องเติมน้ำมันมาให้ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เกียร์ เกียร์ เอส นะครับ เป็นเกียร์ต่ำอีกเกียร์หนึ่งของรถ ออโต้นะ เพราะว่า ถ้าใช้เกียร์ D ธรรมดามันก็วิ่งได้นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าชันเกินก็ต้องควรใช้เกียร์ เอส อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะผมถ้า เท่าที่ผมเคย ศึกษาหรือว่าเคยได้ยินมานั่นแหละมีคนบอก มันก็คงจะใช้ได้จริงๆนะเพราะว่างั้นเขาคงไม่ผลิตมานะครับ อุทยานเขาใหญ่โอเคโอ้โหผมถามว่าอยากวาง กล้องไหมก็ ผมว่าบรรยากาศมันได้เนาะก็เลย เห็นวิวเห็นมุมมันสวยก็เลยไม่ค่อยได้อยาก วางเท่าไหร่นะทุกคน นะ แต่ว่า มุมแถวนี้มันก็ยังทึบนะเพราะมันเป็น เอ่อเป็นป่าไง เป็นภูเขาเป็นป่า มันก็มีทางขึ้นทางลงประมาณนี้นะครับ อืมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แต่มันทำความเร็วไม่ได้หรอกก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามากด subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับ กับหลากหลาย เอ่อ คลิปเนาะหลากหลายรูปแบบในการถ่ายคลิปนะ มันชันแบบนี้นะทุกคน ชื่อ มันชันโคตรเคี้ยวเนี่ยไหม เออ แต่อาจจะสิ้นเปลืองพลังงาน น้ำมันอะไรประมาณนี้นะทุกคน รถเยอะ บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปโอเคครับขออนุญาตขับรถก่อนเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนตรงนี้ แถวนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์เนาะทุกคน เป็นจุดชมวิวแล้วก็มีกางเต็นท์นะครับนอน กางเต็นท์กันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำสายสอนอ๋อ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนาะ เปิดกระจกก่อน เป็นอ่างเก็บน้ำนะทุกคน น้ำสีเขียวเลย ตรงนี้ก็จะลด ก็จะติดอีกนิดนึงเพราะว่า เอ่อ เขาจะเขาจะมีแบบสถานที่พักผ่อนนะครับ คล้ายๆว่ามีเต็นท์กางเต็นท์นอนอะไรอย่างเมื่อกี้ผมเห็นตัว ตัวอะไรไม่รู้ตัวกวางมั้งแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเสียดายเหมือนกัน กวาง กวางตัวเล็กไอ้กวางตัวไม่เล็กตัว กวางตัวใหญ่นะ นะครับ <coughs> เหมือนกับว่าถ้าที่รถมันติดเนี่ยเพราะว่าเขาแบบเขาชะลอในการขับขี่แล้วก็ เอ่อชมบรรยากาศนะ ก็มี สัญลักษณ์เป็นช้างอะทุกคน ฝ่ายอนุรักษ์ทรัพยากร ก็จะมีรถ เข้าออกนู่นนี่นั่นอะไรถอดจอดถ่ายรูปกันนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นอ่างเก็บน้ำนะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ จอดรถ นี่ลงไปถ่ายข้างล่างได้นะครับ มอทรงมอไซค์เขาก็ ขับขี่กันนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะ มาถ่ายรูปนะเก็บภาพบรรยากาศนะครับครั้งหนึ่งบางคนไม่เคยมาเนาะ ผมผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกที่ผมเข้ามาตรงนี้นะ จะเป็นน้ำสีเขียวเลยนะทุกคน ก็ใครที่ชอบธรรมชาตินะครับ ในการ รับชมคลิปธรรมชาติแบบนี้ไหมเขามา นั่งเล่นถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรเนาะ ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศแบบ อย่างนี้นะครับไปตามทางนะเพราะว่า ผมวิ่งผ่านเส้น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ รถก็จะติดแค่ช่วงนิดนิดหน่อยนะครับ โอ้ ดีดีบรรยากาศดี ไม่ได้ร้อนมากนะเพราะเพราะว่าแดดออกก็จริงแต่ว่ามัน คือมัน มันเป็นหน้าหนาวไงทุกคน ปีใหม่ครับ เป็นเป็นหน้าหนาว อากาศเย็นเขาก็จะมา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ข้างหน้าก็จะเป็นทุ่งกว้าง นี่ก็รถก็อาจจะไม่ติดแล้วเพราะว่า เห็นภาพบรรยากาศที่เขาใหญ่นะก็เลย จะจับเส้นทาง เส้นทางตรงนะครับ <laughs> แต่ว่าลงเขาแล้วขึ้นเขาลงเนินขึ้นเนินอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบ เรื่องของธรรมชาตินะครับ ที่มี สัตว์ต่างๆนะได้อาศัยอยู่นะไม่ว่าจะเป็น ช้างเป็น เก้งกวางเสือ อะไรต่างๆนะ สัตว์ป่านะครับที่เขาอาศัยอยู่ ตามเส้นทางนะครับ เส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางแบบ ตรงๆนะยาวไปเลยนะครับ ก็น่าจะหลุด อารมณ์คล้ายๆหลุดจาก จากเส้นที่แบบ อ๋อ ก็ยัง ก็ยังมีภูเขาอยู่อยู่ช่วงระยะหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่มีมีแต่ป่านะครับ ตอนนี้ระยะทาง เหลือหนึ่งร้อยสามสิบสามกิโลเนาะจะถึงจุดหมายปลายทาง วัดท่าสะอ้านนะครับตำบลท่าสะอ้านจังหวัด ฉะเชิงเทรานะ อยู่บางปะกงนั่นแหละอำเภอบางปะกง เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ เหนื่อย มันเกร็งนะเกร็งในการเลี้ยวรถทุกคน เก็บภาพเก็บบรรยากาศ ตามถนนหนทางนะสอง สองฝั่งทาง ทางก็จะคดเคี้ยวนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะขออนุญาตจืด เอาแบบอย่างนี้ประมาณนี้แหละเรียวๆเมื่อกี้ผมผ่านมาเห็นลิงนั่งอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนฝูงไปไหนหมด นั่งอยู่ข้างทางอยู่ตัวหนึ่ง แต่ว่าวิ่งผ่านประมาณนี้ครับ ผมไม่ได้จอดถ่ายนะครับ จอดไม่ได้เขาไม่ได้ให้จอด เป็นถนนรถวิ่งเนาะ แต่สำหรับที่จอดก็ต้องเป็นจอดจุดชมวิว นะครับ ที่เขาจัดไว้ให้ถ่ายรูปมั่งอะไรมั่ง แต่ผมยังไม่ได้ลงไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีอีกสักจุดไหมอะไรเงี้ย ถ้ามีก็จะได้เออลงลงไปถ่ายรูปดูเดี๋ยวหาเข้าห้องน้ำด้วยแหละ เพราะว่ามันมีแต่ป่านะป่าเขา ป่าเขาลำเนาไพร เพราะว่ามันเป็นเขาใหญ่ มันคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ <coughs> วิ่งถนนเส้นนี้นะครับ หรือเส้นไหนก็แล้วแต่นะในเขาใหญ่เนี่ยเขาจะ มี เรื่องของลูกระนาดนะที่แบบว่าให้รถชะลอ เบรกแล้วช้าลงนะประมาณนี้นะ จะมีสัญลักษณ์บอก เป็นเสาปูนเหลืองๆขาวๆลายเหลืองขาวนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบอารมณ์แบบง่วงๆนะ อยากหากาแฟกิน ชื่อมันก็ทำเวลาได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับมันเป็นถนนแบบทางโค้งแล้วก็ขึ้นภู ขึ้นภูเขาอะไรประมาณเนี้ยขึ้นลง แล้วก็ไม่ได้เป็น สาเหตุหลักเท่าไหร่เพราะว่าเราเผื่อระยะเวลาการเดินทางของเราอยู่แล้วนะครับ มีแต่ต้นไม้นะยังไม่ได้เห็นวิวบรรยากาศวิวหรอกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง จากนี้นะครับออกมาจาก เขต อุทยาน เขาใหญ่เนาะในถนนหนทางที่เป็นเอ่อเป็น เป็นหุบเขาเป็น เอ่อขึ้นเขาลงเนินนะครับตอนนี้ก็จะมาเป็นเส้นทาง คล้ายๆเส้นทาง ปกติเนาะก็จะมีบ้านคนชาวบ้านนะครับต่างๆแล้วก็ จะเดินทางไปต่อ อีก เหลือไม่ ไม่ไม่ถึงเท่าไหร่เดี๋ยวยี่สิบกิโลหรือเปล่า <coughs> จะไปถึง เอ่อ ปราจีนบุรีนะครับ ขับรถออกมาแล้วโซนนี้ก็จะประมาณนี้เนาะก็ เก็บภาพบรรยากาศประมาณนี้แหละนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าชาวบ้านนะครับ ที่ มีที่อยู่ ที่อยู่ที่อาศัยของแต่ละบ้านนะครับแล้วก็จะมี เรื่องของ ที่พักนะครับโรงแรมรีสอร์ทนะต่างๆนะครับสำหรับท่านที่ จะมาเที่ยว เขาใหญ่นะครับเพราะว่ามันเขาใหญ่เนี่ยมันควบคุม หลายจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สระบุรีนะครับนครราชสีมาปราจีน ฉะเชิงเทราหรือนครนายกอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลที่ชัดเจนนะแต่ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวในเขาใหญ่นะจุดชมวิวต่างๆนะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับพักผ่อนหย่อนใจหรือว่ากางเต็นท์นอนกันนะครับผม อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับกับภาพบรรยากาศตามเส้นทางครับตอนนี้ผมก็ ยังไม่ถึงหรอกนะแต่ว่า ก็ใกล้ ก็ไม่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 เท่าไหร่ นะครับถือว่าไม่เท่าไหร่ โอเคขอบคุณครับ สี่แยก โอเคเอาไว้ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ปีใหม่นี้โชคดีมีเงินใช้นะครับ คลิปหน้าขอพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่าน ครับผม